อย่างที่ทุกคนน่าจะพอเห็นข่าวผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับหุ้นของ Meta ที่หลังจากประกาศงบไตรมาส 3 ออกมาแล้วเนี่ยหุ้นก็ปรับตัวลงอย่างมากนะฮะก็ถือว่าเป็นจังหวะนะครับที่ดีนะครับที่เราจะได้กลับมาทบทวนแล้วก็กลับมา recap นะครับไตรมาสของ Meta กันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นลงไปประมาณเกือบๆ 14% ได้เลยนะครับกลายเป็นหุ้น 7 นางฟ้าที่มีมูลค่าน่าดึงดูดที่สุดณตอนนี้เลยนะเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมา recap นะฮะงบต่างๆของ Meta กันดูนะฮะแล้วก็รวมถึงดูโปรเจกต์ในมือของ Meta หน่อยนะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำอะไรนะแล้วก็ไอ้ภาษีที่เขาว่าเนี่ยมันน่ากังวลหรือเปล่าสำหรับ Meta ในระยะยาวหรือมันเป็นเรื่องชั่วคราวนะที่ เราเนี่ยจะต้องเอามาพิจารณาด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปนี้ได้เลยเรามาเริ่มกันที่งบ Q3 2025 ของ Meta กันก่อนเลยนะฮะอย่างที่เราเนี่ยพอจะรู้ๆกันอยู่นะครับในนามของผู้ลงทุนหุ้น Meta เนี่ยรายได้หลักของเขาก็มาจากโฆษณานะฮะไม่ว่าจะเป็นโฆษณาทางแพลตฟอร์มต่างๆของเขาเนาะ Facebook IG WhatsApp อะไรก็ตามนะฮะที่เป็นผลิตภัณฑ์โซเชียลมีเดียในเครือของเขานะฮะถ้าทุกคนลองสังเกตนะครับรายได้อันเนี้ยในหน่วยของ million นะฮะรายได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 million นะฮะซึ่งถือว่ามันเยอะมากๆนะครับในแต่ละไตรมาสนะฮะแล้วก็ถ้าทุกคนพิจารณาดีๆนะฮะก็จะเห็นว่าสัดส่วนหลักเนี่ยอยู่ที่อเมริกาแล้วก็แคนาดานะฮะรองลงมาก็เป็นยุโรปนะฮะแล้วก็บ้านเรานะครับแล้วก็สัดส่วนอื่นนะฮะที่เป็นภูมิภาคอื่นนะครับก็รวมๆกันแล้วนะฮะใน เทรนด์ระยะยาวเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ Meta ก็ยังโกยเงินจากธุรกิจโฆษณาได้แบบเป็นกอบเป็นกำอยู่นะทุกคนลองสังเกตนะนี่แค่รายได้จากโฆษณาเพียงอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหนะมหาศาลเลยทีเดียวนะและทีนี้เนี่ยถ้าแบ่งตามภูมิภาคเนี่ยก็คล้ายๆกันกับเมื่อกี้เนาะก็มาจาก อเมริกาแล้วก็แคนาดาเป็นหลักนะครับอันนี้ให้ทุกคนได้ดูคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับการ recap ไตรมาสของเขานะแล้วก็ถ้าแบ่งเป็น segment นะ result ของเขานะทุกคนก็จะสังเกตว่ารายได้หลักเนี่ยมาจากโฆษณานะตั้งแต่ Q3 ปี 23 มาจนถึง Q3 ปี 25 นะทุกคนก็จะสังเกตว่าตัวเลขเนี่ยโตขึ้นตลอดนะครับแล้วก็ ในส่วนของ Family App นะฮะ Revenue เนี่ยก็ถือว่า โตขึ้นด้วยเช่นเดียวกันจริงๆมันก็คือ Facebook นั่นแหละเพื่อนๆนะครับก็คือโซเชียลมีเดียของเขานะในส่วนของรายได้ที่เป็น Reality Lab นะแว่นตา VR Metaverse อะไรของเขาเหล่านั้นนะครับ มีรายได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นรายได้ที่ยังเป็นสัดส่วนน้อยอยู่นะแล้วก็กำไรเนี่ยไม่ได้เป็นกอบเป็นกำมากเท่าที่ควรนะฮะซึ่งบริษัทเองก็พยายามผลักดันนะฮะในส่วนของตรงนี้มากๆนะแต่เหมือนว่าจะยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นะฮะ ในเชิงของ ผู้ใช้งานนะเนื่องจากว่ามันมีรูปลักษณ์ที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงนะหรือมันอาจจะยังมีราคาสูงอยู่นะไม่ได้เหมาะสำหรับคนทุกคนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะมันก็ยังเป็นเทคโนโลยีที่ยังเป็นอยู่ในระหว่างการพัฒนานะเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะแล้วก็เนี่ยรายได้นะทุกคนลองดูนะ Family App Operating Income นะฮะก็คือรายได้จากการดำเนินงานนะอยู่ในระดับที่สูงมากๆนะฮะแล้วก็ ถือว่าเป็นตัวเลขที่เติบโตขึ้นได้อย่างดีนะ Reality Lab เนี่ยอันนี้เป็น ขาดทุนนะฮะซึ่ง Meta เนี่ยเผาเงินนะใช้เงินไปกับ Reality Lab เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะก็อยู่ในระดับ 3,000 4,000 เหรียญนะดอลลาร์สหรัฐนะก็ operating margin นะทุกคนลองสังเกตนะกำไรของ Meta เนี่ยแต่ละไตรมาสเนี่ยอยู่ในระดับ 40 นะ30 ถึง 40 นะฮะก็อยู่ในระดับนี้นะก็ถือว่าสูงมากๆนะสำหรับธุรกิจโซเชียลมีเดียซอฟต์แวร์เหล่านี้นะครับ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะที่ Meta เนี่ยทุ่มนะลงไปนะเพื่อ R&D แล้วก็พัฒนาแพลตฟอร์มของเขานะครับให้มันดีขึ้นนะทุกคนลองสังเกตนะว่า Meta เนี่ยทุ่มเงินไปกับ เนี่ยทุกคนนะ Research and Development เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะอยู่ในระดับ 20-30% นะฮะแล้วก็ General นะค่าใช้จ่ายทั่วไปเนี่ยก็ อยู่ในระดับเนี่ยไม่เกิน 10% นะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะก็ตามนี้นะครับทุกคนลองพิจารณาดูนะสำหรับ Meta เนี่ย อันนี้เป็นส่วนของ Tax เนาะที่เราพูดกันไปในตอนต้นนะว่านอกจากว่าไตรมาสนี้จะทุ่มงบลงทุนเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน AI เยอะแล้วนะก็ยังมี Tax นะที่ Meta เนี่ยโดนไปเยอะมากๆนะจากปกติเนี่ยโดนอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 20% นะครับแต่ไตรมาสนี้เนี่ย Q3 ปี 2025 เนี่ยโดนภาษีไปถึง 87% นะครับซึ่งมันเป็นส่วนที่ตลาดกังวลมากๆแล้วก็เกิดแรงเทขายออกมาหนักมากๆนะสำหรับหุ้นของ Meta นะทีนี้เนี่ยถ้าเรามาทำความเข้าใจ กันง่ายๆเนี่ยไอ้ภาษี เนี่ยเกือบ 18 กว่า billion เนี่ย นะมันคือภาษีอะไรกันแน่นะ ทำไม Meta ถึงต้องจ่ายด้วยนะเพื่อน ภาษีอันนี้เนี่ยมันเป็นภาษีที่เป็นคิดจากมูลค่าทางบัญชีนะไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดเป็นก้อนนะซึ่งมันไม่ได้ควักจ่ายในวันนี้ด้วยนะแต่ว่ามันเป็นการลดมูลค่าทางบัญชีนะของสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ ที่บริษัทเนี่ยเคยคาดหวังว่าจะได้ใช้ในอนาคตเนาะหรือพูดง่ายๆก็คือเครดิตทางภาษีนั่นเองเพื่อนๆนะฮะแล้วก็อเมริกาเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายภาษีของ พ่อใหญ่ทรัมป์ด้วยนะ ก็ในอดีตนะครับที่พ่อใหญ่ทรัมป์เคยประกาศไว้ในปี 2017 เนาะปีนี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะภาษีตรงนี้ใหม่นะครับซึ่ง Meta เนี่ย ก็ยอมเสียในวันนี้นะเพื่อที่จะไปเติบโตในวันข้างหน้านะงบมันก็เลยออกมาไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะซึ่งอีภาษีในตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินเนาะมันคือภาษีจ่ายครั้งเดียวนะไม่ได้จ่ายไม่ใช่ว่าในอนาคตก็จะโดนแบบนี้อีกนะ ก็ มันคือ one time tax charge อะทุกคนนะครับก็เลยทำให้ตัวเลขกำไรสุทธิเนี่ยมันวูบไปนะแต่ถ้าเรามาดูไส้ในจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัดไอ้ก้อนภาษีนี้ออกไปเนี่ย Meta ก็ยังเติบโตได้สวยงามนะไตรมาสนี้เนี่ยโตขึ้นถึง 26% เลยทีเดียวนะนี่นะ Net Income เนี่ยกำไรมันวูบนะทุกคนมันก็เลยเนี่ยเขาไม่พอใจกันนะหมื่นเหรียญขึ้นน่ะ10 billion น่ะทุกคน10 billion ขึ้นน่ะลงมาเหลือ2 billion น่ะ วูบไปโอ้โหเยอะมากๆนะฮะเนี่ยแหละสาเหตุที่แท้จริงนะครับทุกคนเนี่ยพอ dilute ออกมาเป็น EPS นะกำไรต่อหุ้นนะ จาก 7 เหรียญกว่านะตกลงมาเหลือ 1 เหรียญนะครับก็ใจหายเลยทีเดียวนะ แล้วก็ที่สำคัญฮะสิ่งหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยกังวลนะเพราะว่า Meta เนี่ยกำลังทุ่มงบประมาณมหาศาลนะครับเพื่อเพิ่มงบลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะฮะ AI นะฮะ set CAPEX ไว้นะครับเนี่ยอย่าง ปีนี้เนี่ยลงทุนไปนะเกือบ 50 billion นะแล้วก็ยังไม่รวมรายจ่ายอื่นๆนะที่เกี่ยวข้องนะสิริรวมแล้วนะฮะตั้งแต่ต้นปีมานะ Meta เนี่ยใช้จ่ายไปแล้วนะฮะ เกือบๆ70 billion แล้วนะฮะถือว่ามันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นแผนในระยะยาวของ Meta นะฮะแต่หลายคนอาจจะกังวลว่า Meta เนี่ยกำลังเผาเงินเล่นหรือเปล่านะทำให้กระแสเงินสดอิสระมันลดลงนะฮะจะทำอะไรยากขึ้นหรือเปล่าเงินฝืดหรือเปล่านะฮะ นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่นักลงทุนเขากังวลไปนะครับเพื่อนๆแม้ว่าตัวเลข ไตรมาสจะมีการเติบโตยอดผู้ใช้อะไรนู่นนี่นั่นพอมาหักลบกับเนี่ยแหละภาษีด้วยเงินที่ลงทุนไปด้วยนะมันก็เลยออกมา ไม่สวยหรูสักเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นยอดผู้ใช้นะ Active User ของเขานะ แพลตฟอร์มของเขานะทุกคนลองดูนะครับเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นโดยตลอดนะผู้ใช้งาน Facebook IG WhatsApp นะ ก็อยู่ในระดับหลาย billion นะปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.54 billion ก็ทำ all time high ด้วยนะครับใน Q3 ปี 2025 นะมันพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยนะครับว่า Meta เนี่ยไม่ได้แย่นะฮะ มันมีตัวเลขทางการเงินตัวเลขมูลค่าทางบัญชีเนี่ยมาหลอกเท่านั้นเองนะฮะผู้ใช้ของเขาก็ยังเติบโตแบบมีนัยสำคัญอยู่นะครับทีนี้นะฮะสไลด์สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปดูธุรกิจหลักๆของ Meta นะฮะ เนี่ยทุกคนให้ทุกคนดู Free Cash Flow ของ Meta นะครับอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะฮะแม้ว่า Q3 ปี 2025 เนี่ยจะใช้จ่ายไปเยอะมากๆนะฮะแต่ Free Cash Flow ของ Meta เนี่ยก็ยังทำเงินได้แบบดีมากๆนะฮะถือว่าอยู่ในระดับสูงเลยทีเดียวนะครับกับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่นะเบอร์ต้นๆของโลกนะถ้าเพื่อนๆลองดูนะ Meta ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่มีการเติบโตที่ดีโดยเสมอมานะฮะสำหรับ หุ้นตัวนี้นะถามว่า Free Cash Flow ของ Meta น่ากังวลไหมนะฮะ สำหรับผมนะสำหรับผมที่อ่านงบการเงินมาพอสมควรผมว่า Meta เนี่ยเขามองการไกลมากกว่าที่จะมากังวลในระยะสั้นนะทุกคนนะครับอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะฮะ เรามาดูธุรกิจหลักคร่าวๆของ Meta กันนิดนึงนะอย่างที่เขากำลังทำอยู่เนาะเป็นโปรเจกต์ที่มีในมือนะฮะนั่นก็คือแว่นตาอัจฉริยะของเขานะหรือว่าแว่นตา VR ของเขานะตอนนี้ก็ผลักดันอย่างเต็มที่นะฮะทุกคนแม้ว่าจะยังไม่ได้รับความนิยมมากนักนะแต่ก็ถือว่าเป็นแว่นตาที่มีการโปรโมทอย่างหนักนะในแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มนะฮะแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะรวมเข้ากับ Metaverse ของเขาที่พยายามผลักดันมาโดยตลอดนะไอ้แว่นตา VR ของเขาเนี่ย มันจะเป็นแว่นตาที่สามารถแบบแปลภาษาได้นะฮะสื่อสารได้นะฮะเป็นแว่นตาที่คุยกับเราได้นะอะไรที่เราเคยดูในหนังเนี่ยในอนาคตมันน่าจะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนนะเราจะมีผู้ช่วยส่วนตัวเป็นแว่นตานะฮะที่สามารถพกไปได้ตลอดนะครับแว่นตาของเราก็จะมีความฉลาดล้ำมากขึ้นนะฮะแล้วก็ไปกับไลฟ์สไตล์ของเราได้มากขึ้นนะเนี่ยทุกคนลองสังเกตนะวิดีโอที่เขาให้เราดูนะตอนนี้เนี่ย ราคาตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ299เหรียญนะเริ่มต้นเป็นราคาเริ่มต้นนะฮะยิ่งมี performance สูงขึ้นเนาะก็จะแพงขึ้นนะครับก็เป็นต้นแบบนะให้ทุกคนดูนะครับเนี่ยก็มีหลากหลายราคาเนาะ ยิ่งมีความแฟชั่นมากขึ้นนะฮะก็จะราคาก็จะอัพมากขึ้นนะฮะ ก็เหมาะกับการแต่งตัวในทุกรูปแบบนะเขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้ก็เป็น ฟีเจอร์นะฮะที่เขาชูมาณตอนนี้นะฮะเนี่ยนะก็แบตเตอรี่ใช้ได้ถึง8ชั่วโมง9ชั่วโมงเนาะแล้วก็มีทัชสกรีนมีระบบป้องกันสายตานู่นนี่นั่นนะมีความฉลาด เยอะแยะมากมายนะอันนี้ในส่วนของแว่นตานะอันต่อไปเรามาดูนะอันนี้ก็เป็น Meta Quest นะที่เขาพยายามผลักดันมาโดยตลอดนะโลกเสมือนนะหรือว่า Metaverse นะฮะหลายๆคนก็อาจจะได้ลองแล้วนะสำหรับแว่นตา VR ของ Meta เนาะซึ่งตอนนี้ก็กำลังแข่งกันกับ Apple อยู่ด้วยนะแว่นตา Apple Vision Pro นะก็ออกมาก็ไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่นะของ Meta ก็เช่นเดียวกันนะแม้ว่าจะมี ราคาที่ถูกกว่าของ Apple เยอะนะฮะแต่ก็ไม่ได้ปังเหมือนกันนะครับเนี่ยก็ไอเงินในส่วนของ Metaverse เนี่ย ก็เผาไปได้มากเหมือนกันนะสำหรับ เงินที่ Meta เขาลงไปนะเนี่ยทุกคนมันจะใช้ได้จริงตอนไหนนะทุกคนอยากมีโลกแบบนี้ไหมนะฮะ คนทั่วไปจะเข้าถึงได้หรือเปล่านะณตอนนี้เนี่ยผมว่าก็น่าจะเข้าถึงได้แค่คนบางกลุ่มนะฮะแล้วก็มันจะมีความจำเป็นกับชีวิตเราขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะฮะเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายสเปคนะฮะราคาก็เริ่มต้นที่ประมาณเกือบ300เหรียญนะฮะ แล้วก็เนี่ยเล่นเกมได้ดูหนังได้นะครับส่งอีเมลได้นะฮะแล้วก็ใช้งานกับชีวิตประจำวันได้นะเยอะแยะมากมายนะเนี่ย ก็ผมว่าค่อนข้างล้ำเหมือนกันนะฮะสิ่งที่ Meta เขากำลังทำอยู่นะ ก็ผลักดันมานานนะฮะไม่เกิดสักทีนะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบซื้อมาแบบเช่านะฮะมีหมดนะแล้วก็อีกหนึ่งธุรกิจนะก็คือพัฒนาแอปพลิเคชันนะ เข้ามาใช้บนแพลตฟอร์มของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเขานะฮะแว่นตาเมื่อตะกี้นะฮะ Metaverse เมื่อตะกี้นะครับก็มีหลากหลายแอปพลิเคชันนะ partner เข้ามานะเยอะแยะนะฮะ สิ่งที่ Meta เขากำลังผลักดันนะทุกคนนอกเหนือจาก 3 สิ่งนี้แล้ว แล้วก็โซเชียลมีเดียของเขาแล้วนะฮะสิ่งนี้นะครับ Meta กำลังทำอยู่นะสำหรับ LLM นะ Large Language Model นะทุกคน Meta กำลังจะกลายเป็น ผู้นำนะทางด้านโครงสร้างพื้นฐานนะนอกจากจะมี AI เป็นของตัวเองนะครับที่เขากำลังทำอยู่เนาะอย่าง Llama นะฮะแล้วก็เขาก็กำลังทำในส่วนของ Database นะฮะทำในส่วนของ Deep Learning นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของพลังงานนะฮะ แล้วก็เนี่ยมีระบบ Data Center อะไรต่างๆนะครับครบวงจรคล้ายๆกับหุ้น AI หุ้นอื่นนะครับซึ่ง Meta เนี่ยเขากำลัง transform ตัวเองเนาะจากบริษัทโซเชียลมีเดียนะให้กลายเป็นผู้นำทางด้านนี้เนี่ยซึ่งผมว่าในอนาคตเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะแล้วเพื่อนๆนะฮะ คำถามก็คือนะหุ้นร่วงแค่ 10-20% เนี่ย เรามีอะไรให้ต้องกังวลนะสำหรับผมเนี่ยไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลยนะฮะสำหรับหุ้นอย่าง Meta นะผมอาจจะ bias นิดนึงนะเพราะว่าผมลงทุน Meta อยู่ด้วยนะแต่นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะข้อมูลทั้งหมดที่เล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยทุกคนลองเอาไปประกอบการตัดสินใจดูก็ได้นะฮะว่า Meta เนี่ยมันจะมีอะไรมา disrupt ธุรกิจเขาได้นะฮะโซเชียลมีเดียอื่นก็เกิดมาใหม่ในทุกๆวันเนาะแต่ Meta ก็ยังครองส่วนแบ่งการตลาดอันดับหนึ่งของโลกของเรามาได้อย่างยาวนานนะฮะแล้วก็ลองดู Facebook บ้านเราก็ได้ทุกคนนะคนก็ยังติดอยู่นะฮะไม่ว่าจะมี TikTok มาหรือว่าจะมี Reddit มานะหรือจะมีแพลตฟอร์มอื่นๆอย่าง YouTube ที่ดึงผู้ใช้ไปนู่นนี่นั่นนะครับแต่ Meta ก็ยังครองใจคนทั่วโลกได้อยู่นะครับก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยเนาะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเชื่อว่า Meta ก็น่าจะไปต่อได้อีกยาวๆนะครับดูมูลค่าทางการตลาดของบริษัทก็ได้นะตอนนี้ก็หลาย trillion เข้าไปแล้วนะในไม่ช้านะ2 trillion ผมว่าถึงแน่นอนนะครับก็เอามาบอกเล่าแล้วก็ recap ให้ทุกคนฟังไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิป recap หรือว่าจะเป็นคลิปรีวิวกันแน่เนาะอาจจะยาวนิดนึงนะตอนแรกตั้งใจจะมาสั้นๆนะครับทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่านะถ้าชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะอาจจะไม่ได้เจาะพื้นฐานหุ้นเยอะแยะมากมายนะเอามาเล่าในสิ่งที่ Meta เขาทำอยู่ในมือให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้